อ่ะโอเคเอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Iruna Online นะครับ ก็สืบเนื่องจากเมื่อวานนะครับ อย่างที่ผมคาดการไว้ว่าอีกไม่นานโปรก็จะกลับมานะครับ ก็ นะช่างหัวมันนะครับ คือโปรตอนนี้มันก็ น้อยนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะน้อยอยู่นะ ผมก็ ไม่รู้จะว่าไงนะครับ แต่ก็ใครที่ใช้ได้ก็อย่าเผยแพร่แล้วนะครับ ขอร้องว่าอย่าเผยแพร่ นะ ใครใช้ได้ก็ใช้ไปนะครับ อย่าสอนเลยนะ ผมขออะไรว่าอย่าสอน เพราะตอนนี้บรรยากาศในเกมกำลังเปลี่ยนไปนะครับ คือ เอ็ม กำลังราคากำลังขึ้นนะฮะ โอเค วันนี้ ไม่มีอะไรมากครับ คือวันนี้ผมจะมาเล่น อาชีพสังฆราชนะครับ หรือพระนั่นแหละนะ เดี๋ยวผมจะ วันนี้ ว่างๆนะครับ จะไปตีบอสให้ดูสักหน่อยนะครับ คือไอ้บอสตัวเนี้ยมันเคยได้ชื่อว่าเป็นบอสที่โหดที่สุดนะครับ แต่ตอนนี้มันก็เป็นบอสที่โหดที่สุดสำหรับหลายคนนะครับ คือมันชนะยากมากนะ ถ้าลงคนเดียวนี่ไม่มีทางจะสู้มันได้นะครับ แต่ตอนนี้มันมี skill ใหม่เข้ามาก็หลายอาชีพสู้กับมันได้นะครับ เช่นสังฆราช แล้วพวก Enchanter จอมดาบ พวกนี้น่าจะสู้ได้ Paladin นะฮะสู้ได้ แล้วก็นักฆ่ามั้ง นะครับ คือแต่ก่อนบอสเนี่ย คือบอสที่โหดที่สุดเลยนะครับ ในเกมนี้นะ พอมันเป็นบอสที่มีมันบอสเป็นบอสที่ป่วนมากนะครับ มีทุกสถานะ วันนี้เราจะเอาพระมาตีบอสกัน นะ เดี๋ยวขอเดินแป๊บนึงนะครับ ถึง เดินถึงบอสแล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีแล้วกัน อ่ะโอเค เราก็เดินมาถึงบอสกันแล้วนะครับ ตอนนี้ คือบอสนี้ก็หลายคนคงรู้จักนะครับ เคยผ่านเคสมาก็น่าจะเคยเห็นเป็นบอส ชื่อซีมอฟนะครับ บอสนี้ถือว่าโหดมาก นี่นะไอ้แมงป่องเนี่ย คือไอ้แมงป่องเนี่ยมัน drop กรงเล็บนะครับกรงเล็บลมกรง กรงเล็บธาตุลมนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาก็แพงน่าดูนะครับ ทำไมถึงแพงก็เพราะว่าไอ้พวกนินจาเปิดโปรทั้งหลายมันลงไอ้บอสนี้ไม่ได้นะครับ คือบอสนี้มันป่วนมากนะครับ ทั้งลด เอช พี ติดพิษติด อะไร ตาบอดมืดชาอะไรเยอะแยะนะครับ วันนี้เราจะมาลงบอสตัวนี้กัน โอเค สังเกตนะครับว่าบอสนี้ไม่มีคนมาฟาร์มเลย ก็อาจจะเป็นเพราะว่า map มันไปไกลแล้วนะครับ เลยไม่ค่อยมีคนมากัน เดี๋ยว ไอสังฆราชวันนี้ผมจะใช้เป็นเซตสะท้อนนะครับ สะท้อน โอเค สะท้อน ก็ใส่อีกแล้วนี่หว่า โอเค ครับเซตสะท้อนนะครับ ตอนนี้ผมใส่เซตสะท้อนอยู่ เซตสะท้อนคืออะไรก็คือเซตที่ยืนให้บอสอะตีเราเข้าไปนะครับ เราก็ยืนฮิวตัวเองแล้วบอสก็จะตายนะครับ คือแบบว่าตีมาสะท้อนกลับไม่โกงนะครับ โอเค buff น่าจะครบแล้วนะครับ หรือเปล่า กดยากันพิษนะครับสำคัญที่สุด คือพิษเนี่ยแรงมาก คือสายเราเนี่ยถึงจะตาบอดติดอัมพาตไปก็ไม่เป็นไรนะครับ คือเราไม่ได้ไล่ skill เราแค่ยืนฮิวตัวเองนะครับ มาเราลุยบอสกันเลย ผมก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ <coughs> วิธีใช้ก็ไล่ skill นี่ไปนะครับ จากนั้นเราไม่ต้องทำอะไร นี่เรา stun นะครับ โอ้โห อะไรมันตีไปสองหมื่นเลยเหรอ เดี๋ยวนะ จะไหวเปล่าเนี่ย <laughs> โดนตบไปสองหมื่นตะเกียเฮ้ย skill ดีเร็วๆหน่อย โอเค กลับมาแล้ว นะฮะ สะท้อน สังเกตสังเกตว่าผมไม่ได้กด skill ตีนะครับ ผมกดแค่ heal เดี๋ยวเราจะ stun อีกครั้ง นี่ stun แล้วนะครับ โอเค จบนะครับ นี่คือบอสที่เคยโหดที่สุดในเกมนะครับ แต่ตอนนี้มันก็ยังโหดอยู่ดี <laughs> เกือบตายนะฮะ มันไม่ใช่เล่นนะครับ บอสนี้โหดมาก สังฆราช สู้ได้นะครับ พอสู้ได้ตะกี้โดนตบไปสองหมื่น <laughs> เงือบเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูของที่ผมใส่นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็เป็นคาถาอีเวนต์นะครับ อีเวนต์ล่าสุดคืออีเวนต์นางเงือกนะครับ ยัดเกียร์รูทเข้าไป นี่นะครับ ตามนี้นะครับ ส่วนชุดจะเป็นชุดบาทหลวงทมิฬ ไอชุดบาทหลวงทมิฬเนี่ยมันมีออฟพิเศษก็คือเนี่ยเมื่อป้องกันมีโอกาสโต้ตอบด้วยเวทนะครับ แล้วก็ยัดมอดัสนะครับ นี่นะ โอเค เอ็ม เอ ที เค สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็โล่ผมซะเออใช้เป็นไวโอล่านะครับ คือมันสะท้อนไอโล่เนี่ยมันสะท้อนเวทแรงมากนะครับ สะท้อนได้ทีละหมื่นเลยมั้งนะฮะ ส่วนไอหินเนี่ยผมยังหาหิน เอ ที เค ไม่ได้เออ เอ็ม เอ ที เค ไม่ได้นะครับ เลยใส่เป็นหินฮิวไปก่อน แล้วก็เป็นแหวนนะครับ แหวนแจก อย่าทิ้งนะครับ ใครได้จากเคสหลักจำเป็นมากครับแหวนพวกนี้ ผมเอามายัดโซฟิสไอ้นี่จาเบกหิน เดี๋ยวว่าโซโซฟิสเออนี่เนี่ยครับโซฟิสอันเนี้ยเมื่อป้องกันก็มีโอกาสตอบโต้ด้วยเวทเหมือนกันนะครับ แรงเหมือนกันประมาณหนึ่งหมื่นเลยนะฮะสะท้อนแต่ละทีเนี่ย โอเค เดี๋ยวมีอะไรอีกไอ้นี้ไม่ได้ใช้ อันนี้คือเซตเนมิซิสนะครับ เดี๋ยวจะใช้ให้ดู เอ๊ะอันนี้ถูกแล้ว โอเคเอลเมซาลูน่าอยู่ไหน เอ้ เดี๋ยวผมจะมาตีบอลให้ดูนะครับ สังฆราชสายนี้มันเถื่อนนะ ตอนนี้มี buff buff ครบนะครับ นะ จัดไป damage ของสังฆราชตอนนี้มันถือว่าแรงมากนะครับ ไล่ เอิมอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน เลยนะครับ damage ไม่ธรรมดานะสังฆราช คือไอ้มอนพวกนี้เป็นมอนธาตุมืด แล้วก็เรา มันจะตีแรงกว่าปกตินะครับ คือถ้าตีมอนปกติมันอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น สองหมื่นเก้าพัน ถึง สามหมื่น นะครับ นี่คือเซต damage ของสังฆราชนะครับ ใช้เวลไวมาก ดูจาก skill ไล่ skill แล้วก็ skill delay นะครับ ไม่เห็นท้องโปรเลยเห็นไหม ใน สี่สิบ เค เลยเด็ก นี่นะครับ ประมาณนี้ <coughs> เวลไม่ยากครับสำหรับสายนี้ นี่ก็จะเป็นอีกสายหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับ ใครที่เป็นสายขาวแล้วไม่เล่นโปรนะครับ แนะนำสายนี้ด้วย เวลง่ายนะครับ คือ ถ้า เวลเรายังไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เราจะไม่มี skill นี้นะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็นเซตสะท้อนก็คือ ไอ้ที่ผมใช้ให้ดูอ่ะ เนี่ย เป็นบาทหลวงทมินไวโอล่า แล้วก็ แหวนแจกยัดโซฟิตนะครับ รับรองเวลสบายนะครับ เวลสบายยังไง เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ ผมจะไม่ใช้เนมิสิตนะ โอเค ไวโอล่า แล้วก็ โซฟิตนะครับ แล้วก็ไม่ยากครับ แค่ตีมอน แปะมอนไปหนึ่งที แล้วก็วิ่งหนี แล้วมอนก็จะตายนะครับ เราไม่เราเวลไม่ยาก เพราะเราก็มีฮิวด้วยนะครับ เห็นไหม เนี่ย เราเวลไม่ยากนะครับ เราก็ตีไป แล้ว อี พี มันก็เด้งมาเรื่อย นี่ครับสำหรับสายสังฆราชที่ยังไม่มี skill เนมิสิตนะครับ เนี่ย เห็นไหมแป๊บเดียวนะครับ ตายหมด โอเค ประมาณนี้ครับ สายสังฆราช <coughs> อ่านะ แล้วก็ทำอะไรอีก จะให้ดูเซตสะท้อน ว่าผมใส่อะไรบ้าง เอ้ยเซต เอ้ยอะไรนะ เซต skill เนมิสิตนะครับ ที่ตีแรงๆตะแกะ คือมันยังแรงไม่สุดนะ เนมิสิตตะแกะเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่ คือแรงสุดมันต้องนี่ Spell Boost ยัดเข้าไป นี่นะครับ Spell Boost กดปุ๊บ คือไอหิน Spell Spell Boost เนี่ยมันทำได้ที่เออร์แบนนะครับ เป็นหิน skill นะตีไปที่ สี่สิบห้า เค เลยนะฮะ แรงไหม นี่ยังไม่แรง เพราะผมใส่ สะท้อนอยู่ เดี๋ยวจัดเมซาลูน่าเข้าไปนะครับปุ๊บ ดูเท่าไหร่ อุ่ม ห้าสิบเค เลยนะฮะ ไม่ใช่เบาๆนะ โอเค เดี๋ยวให้ดูผมใส่อะไรบ้างนะ ก็มีคาถาอีเวนต์นะครับ ยัดกิโลสแล้วก็ทูนิก อัพขั้นสามนะครับ คือทูนิก เอในตระกูลชุดเวทว่าชุดนี้ดีที่สุดนะครับ ในตอนนี้ สำหรับพระนะครับ แต่ถ้าเป็นสายเวทเนี่ย จะใช้เป็นดากอนมูนนะครับ หรือดากอนเมลนั่นแหละ โอเค ยัดเป็นเมซาลูน่านะครับ คือที่ที่ยัดเมซาลูน่าเนี่ยไม่ใช่อะไร ก็เพราะว่ายังหาหมอรัดไม่ได้นะครับ ก็เลยใส่ไปก่อน หมวกก็คือหมวกโมเคียนะครับ drop จาก เป็นหมวกที่ดีที่สุดตอนนี้เลยนะครับ drop จากเทพสวรรค์นะฮะ ไอ้วาซิเลียหรือเปล่า หินยัดเป็นกูซานอสนะครับ เมื่อไอ้โจมตีศัตรูฟื้นเพียงเล็กน้อยนะ เอ็ม เอ ที เค เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ แหวนก็แหวนแจกนะครับ ยัดเมซาลูน่า โอเค คือถ้าใส่เซต ใครใช้เซตตามผมเนี่ย จะหมดปัญหาเรื่อง เอ็ม พี นะครับ คือ เอ็ม พี ใช้ skill แล้วเปลือง เอ็ม พี อะไรแบบนี้จะไม่เจอนะครับ เนื่องจากเราไม่ได้ใส่ของหรือใส่หินที่มันใช้ เอ็ม พี เพิ่มนะครับ คือเห็นบางคนเขาใช้หินรูปปั้นกัน หินเบลเซโท ซึ่งมันเปลือง mana มากนะฮะ โอเค นะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกอันนึง เซตเด้ง mana นะครับสำคัญมาก ต้องใส่จาเวกนะครับ คือเซตเด้ง mana เนี่ยใช้ตอนลงบอสนะ แล้วเราไม่มีเวทในปาร์ตี้นะครับปึ๊บ ดู mana เราจะเด้ง เด้งทีละร้อยแปดสิบห้านะครับ คือสบายมากเวลาลงบอสเนี่ย คือเราติด stun หรือว่าเลือดเหลือหนึ่งแล้วไม่ไม่มีคนรี mana ให้ประมาณนี้ เราสามารถใช้ skill นี้เด้ง mana ได้นะครับ เซตนี้เอาไว้เด้ง mana ตอนลงบอสนะครับ เนี่ย เด้งทีละร้อยแปดสิบห้านะครับ คือมันจำเป็นมากนะครับสำหรับเซตนี้ ตอนลงบอสเนี่ย เราใช้แค่ heal กับนะเราใช้แค่ heal อะแค่นั้นอะแล้วก็ buff เพื่อนแค่นั้น เราจำเป็นต้องใช้ mana นะครับ คือลงบอสเราจำเป็นต้องใช้เซตนี้นะครับ ต้องหามาไว้นะ ใครเล่นอะใครเล่นสายนี้ต้องหาไว้ โอเค นี่ก็คลิปยาวมาพอสมควรแล้วนะครับนะวันนี้สาระไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ เล่นสังฆราชให้ดูนะครับ ส่วนไอ้คาถานี้เดี๋ยวกะจะขายทิ้งนะ เดี๋ยวจะถอดหินออกดีกว่า เสียดายเกรุตนะ โอเค ประมาณนี้ครับพระมีของแค่นี้ก็โหดแล้วนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมาย เป็นสายหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับ สายนี้ไม่ต้องโปรก็โหดนะครับ ไม่โปรเราก็เวลได้สบาย อย่างที่ผมเวลให้ดูเมื่อกี้นะครับ โอเค ใครที่ถามว่าผมเวลเร็วเวลอะไรก็ประมาณนี้ แสดงให้ดูแล้วนะครับ ว่าผมทำยังไง เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมี trick การเวลเคสนะครับ เวลยังไงให้เวลขึ้นไวนะครับ อ่ะโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน ไปละ บ๊ายบาย